ถ้ารู้เร็วว่าจะไปเรียนประเทศไหนได้เปรียบค่ะ เพราะมหาวิทยาลัยต่างประเทศเขาเริ่มคัดกรองเด็กกันตั้งแต่ก่อนอายุ 18 เช่น ถ้าเป้าคือไปเรียนอเมริกา เราก็ต้องเตรียมตัวกันตั้งแต่มต้นมปลายกันเลยค่ะ อเมริกานะคะเขาดู GPA แล้วก็ดู extracurricular activities คือกิจกรรมที่เราทำค่ะ ดูการเติบโตของเราในแต่ละปี และ leadership initiative ต่างๆ story ของเรามาเป็นยังไงค่ะ ถ้าเรามาเริ่มเตรียมตัวมปลายแบบท้ายสุดไม่ทันแน่นอนค่ะ สิ่งที่เราควรเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่มัธยมเลยนะคะ 1. เลือกโรงเรียนที่เข้าใจระบบจริง ๆ และมี counselor ที่ถนัดด้านอเมริกา 2. ทำกิจกรรมหลังเลิกเรียนจริง ๆ ค่ะ วางแผนไว้เลยว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เพื่อสร้างเส้นเรื่องของตัวเอง มันสำคัญนะคะที่เราไม่ได้ทำกิจกรรมสเปะสปะ แต่วางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ แล้วก็ต้องฝึกใช้ภาษาอังกฤษเชิงคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ โดยเฉพาะการเขียน essay ดังนั้นมหาวิทยาลัยที่อเมริกาเนี่ยก็จะเหมาะกับบ้านที่รู้แล้วก็วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเลยจะได้เปรียบเพื่อจะได้ปั้นโปรไฟล์ไปถึงจุดมุ่งหมายค่ะ แล้วมหาวิทยาลัยที่อังกฤษล่ะ อันนี้ก็ต้องคิดให้ชัดเลยค่ะภายในม.4 ม.5 เพราะอะไร เพราะสมัครที่อังกฤษต้องเลือกสาขาเลย ลง major เลยลึกเฉพาะทางค่ะ ดังนั้น personal statement เนี่ยคือต้องมีความชัดเจนมากๆ อีกอย่างวิชาที่เลือกเรียนตอนมัธยมก็ต้องตรงสายนะคะ ถ้าเธอเรียนวิชามาแบบ art ศิลปะเต็มที่ แต่มหาวิทยาลัยเธออยากเรียนวิทย์อย่างนี้ขึ้นมาทีนึงเข้าไม่ได้นะ เพราะว่า A level เธอคะแนนก่อนหน้านี้วิชาที่เลือกเรียนมามันไม่ตรงค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดมาเปลี่ยนใจทีหลังอ่ะมันก็เสียเปรียบมากเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน สิ่งที่ควรเตรียมนะคะ ก็คือเตรียมตัวมาเลยรู้เลยว่าเราจะเรียนอะไรสาขาอะไร จะได้เลือกเรียนวิชาตอนมปลายให้มันตรงสาขานั้นๆ เพื่อที่จะใช้เกรดเนี่ยเข้ายื่นสมัครมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ นอกจากเลือก A level IB ให้ตรงสาขาแล้วเราก็ควรทำกิจกรรมให้เหมาะสมกับสิ่งที่เรากำลังจะไปด้วยเช่นกันค่ะ สรุปนะอังกฤษก็เลยจะเหมาะกับเด็กที่รู้เร็วว่าอยากเรียนอะไรแล้วอยากเรียนสิ่งนั้นลึกโดยจริงๆ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นกว่าเขาเรียน 4 ปี 2 ปีแรกเรียนกว้างๆแล้วเขาค่อยลง major ทีหลัง อีกคำถามหนึ่งที่เจอเยอะมากก็คือแล้วออสเตรเลียล่ะเป็นยังไงบ้างออสเตรเลียเป็นประเทศที่ยืดหยุ่นมากค่ะมันมี pathway เลยไม่ว่าจะเป็น diploma หรือว่า foundation เขารับเด็ก international เยอะมาก ดังนั้นมันไม่ต้อง perfect ตั้งแต่มัธยมค่ะ สิ่งที่ควรเตรียมนะคะ ก็คือเกรดต้องผ่านเกณฑ์เขาค่ะ แล้วก็ได้ภาษาอังกฤษที่ใช้งานได้จริง เพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเขามุ่งเน้นแบบ balance มากๆ ดังนั้นออสเตรเลียก็เลยจะเหมาะกับบ้านที่อยากเก็บ option แล้วก็อยาก balance ชีวิตค่ะ มาม่าทำตารางสรุปให้แบบนี้นะคะ เปรียบเทียบ 3 ประเทศแล้วก็การเตรียมตัวจากเด็กมัธยมไปค่ะ ดังนั้นการเลือกประเทศว่าลูกเราควรไปเรียนประเทศไหนอะไรยังไง ถ้ามี option ได้นะคะ ก็อยากให้เลือกที่มันตรงกับเราที่สุดไม่ได้เลือกประเทศที่ in trend หรือว่าตามเพื่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราเลือกสนามให้ลูกถูก ลูกเราก็จะ thrive แล้วก็โตในสนามนั้นจริง ๆ ค่ะ